ถ้ามีรอยลวดเดิม อย่าไปซ้ำรอยลวดเดิมนะคะ พยายามทับรอยลวดใหม่ ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันก็ขยับออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะคะ มาขอให้สอนการทำเข้าลวดนะคะ เมื่อกี้พี่แก้วเข้าลวดกิ่งหนึ่งไปแล้ว ต้นนี้คือเข็มเหลืองนะคะ เป็นเข็มเหลืองทรงต้นนะคะ ต้นนี้ก็อายุประมาณ 5 ปีนะคะ ก็ได้ตอมาจากตรงนี้ร่วนๆแล้วก็เอามาสร้างกิ่งนะคะ ด้วยระยะเวลาแล้วก็การเลี้ยงดูของเข็มเนี่ยมันก็คือประมาณอย่างนี้นะคะ 3-4 ปีกว่าไม้จะจบนะคะ ทีนี้ ก็มีการขอให้มาเข้าลวดให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แก้วมาเข้าลวดนะคะ สิ่งที่จำเป็นในการเข้าลวดก็ เป็นกรรไกรเป็นครีมตัดลวดนะคะ แล้วก็ลวดนะคะ วันนี้พี่แก้วใช้อยู่ 3 ขนาดนะคะ มีเบอร์ 2 เบอร์ 1.5 แล้วก็เบอร์ 1 นะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือเข็มเนี่ย เข็มเหลืองต้นนี้มันเป็นไม้ขนาดกลางนะคะ แล้วก็กิ่งเขาก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 มิลนี่เองนะคะ กิ่งใหญ่ที่สุดก็ประมาณนี้ ก็เลยเลือกใช้ลวดเบอร์ 2 เบอร์ 1.5 แล้วก็เบอร์ 1 นะคะ อย่างที่เห็นนี่เอาละค่ะ เดี๋ยวเข้ากล้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ เข้ามาตรงนี้ เวลาเราเข้าลวดนะคะ เรา วิธีการคร่าวๆเลยเราจับคู่ก่อน จับคู่หมายความว่าจับคู่กิ่งที่มันจะเป็นตัว V นะคะ อย่างที่เห็นกิ่ง 1ทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ่ง 2 พี่แก้วทำให้ดูนะคะ จับคู่เป็นยังไง จับคู่แบบนี้ค่ะ จับคู่ที่อยู่ระหว่างตัว V เราหาตัว V นะคะ ตัวนี้คือตัว V ถูกต้องไหมคะ หนึ่งกิ่งนี้ เดี๋ยวหากิ่งนี้ 1 ปุ๊บเป็น V แล้วหายาวที่สุดเข้าแบบนี้ เราไม่เข้าแบบนี้นะคะ มันไม่มีแรงนะจ๊ะ อย่างนี้ก็คือเวลาเราเข้าจากท้องกิ่ง นะคะ ท้องกิ่งแบบนี้ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้ามีรอยลวดเดิม อย่าไปซ้ำรอยลวดเดิมนะคะ พยายามทับรอยลวดใหม่ ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กันก็ขยับออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ตรงนี้ลวดเก่าเขาขึ้นมาตรงนี้นะคะ ลวดใหม่ต้องขึ้นมาอีกทางนึง เพื่อลดรอยแผลนั่นเองนะคะ และเวลาเข้าลวด ดูที่ ตำแหน่งนะคะ พี่แก้วจะเข้าไว้ที่ 45 องศา และโดยหลักสากลก็ใช้ที่ 45 องศาเหมือนกันนะคะ แบบนี้ อันนี้สาเหตุที่ไม่เอาดอกออกก็เพราะว่าจริงๆต้องตัดทั้งใบและดอกออกนะคะ จริงๆไม่มีสาเหตุอื่นใดนะคะ มันสวยเท่านั้นเอง <laughs> นะคะ อันนี้เพราะว่าอยากจะ นี่คือการดัดแบบนี้ ต้องมาถ่ายตรงนี้มันจะได้เห็น นะคะ หลังจากตรงนี้เห็น V ไหมคะ V 1เราขึ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยว V ต่อไปเราคำนึงถึงอะไรคะ กิ่งที่ยาวที่สุดนะคะ ตัวนี้คือ sub main นะคะ ตัวนี้คือ main ขึ้นมาตรงนี้ เข้าไปที่กิ่ง main แบบนี้ คือไม้จะได้มีแรงนะคะ การเข้าลวดมีประโยชน์ 1 ก็คือทำให้เขาไปในทางทิศทางที่เราต้องการนะคะ และ2ก็คือสร้างความแข็งแรงให้กับต้นไม้นั่นเองนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้ง พบว่านกอะค่ะชอบมาเล่นที่สวน คือ ถ้ามีลวดอยู่ด้วยเนี่ยมันจะลดรอย คือมันจะลดความเสียหายได้ คืออย่างน้อยนกก็จะไม่เกาะจนไม้เราหัก เอาเคยมีนะคะ ไม้หักเสียชีวิตมาแล้ว เสียไม้ไปเลยอะนึกออกปะถ้ามีลวดเนี่ย แล้วเราเข้าแบบนี้ถึงมีนกมาเกาะหรือมีน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยเราก็จะลดความเสียหายไปได้นั่นเอง แล้วก็กำหนดทิศทางที่เราต้องการนะคะ อันนี้ทิศทางมันมากันแล้วแหละ แต่วันนี้ อยากเอามาให้ดูแล้วก็จะเข้าลวดไว้คร่าวๆนะคะ แล้วไม้บางต้นนะคะ การเข้าลวดเวลามีแผลแล้วจะทำให้เขาสู้ลวด พอสู้ลวดปุ๊บเขาจะโตเร็ว ไม้เขาจะมีความเก่าแก่ นั่นก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของไม้บอนไซเรานั่นเองนะคะ อันนี้เบอร์2นะคะ เบอร์2เราเข้าตำแหน่งที่มีความใหญ่แบบนี้นะคะ เข้าเป็นตัว V แล้ว 45 องศาอย่างนี้นะคะ 45 องศาแล้ว อันดับต่อไปนะคะ แล้วเวลาเราจับคู่ V อย่างนี้เราดูมันเหมือนเล่นเกมนะคะ จับคู่ V เวลาเราจับคู่ยังไง เราไม่จับแบบนี้นะ เราจับแบบนี้ไขว้ค่ะ ไขว้ข้ามกันนะคะ อย่างกิ่งนี้เราจะต้องเข้าใช่ไหมเราไม่เข้ากิ่งนี้อยู่ในลำเดียวกัน พยายามออกมา พี่แก้วก็จะฉีกออกมาจากตรงนี้นะคะ ก็คือจับ V ตรงนี้1มาตรงนี้เข้ามาแบบนี้นะคะ เวลาเราเลือก และเวลาเราเข้าเราต้อง ล้อลายไปกับลายเก่าของลวดเส้นแรกนะคะ อันนี้คือลวดเส้นแรกใช่ไหม อันนี้คือลวดเส้นที่2ใช่ไหม เวลาเราทับเราก็จะทับลายกันแบบนี้ เราไม่ เข้าลวดขวางกันนะคะ นึกออกไหมเพราะว่าถ้ามันขวางกันแล้วเดี๋ยวเวลา แก้ลวดเนี่ยมันจะวุ่นวายเลย คุณจะแกะลวดได้วุ่นวาย คุณจะปวดหัวมากนะคะ นี้ เทคนิคนิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ 45 องศา 45 องศาไปกับกิ่ง นี่ นี้ นะคะตัดส่วนที่ ไม่ต้องการออก นะคะ แล้วกิ่งต่อไป เราก็จับคู่กันอีกแบบนี้ อันนี้กิ่งนี้จะคู่กับใคร กิ่งนี้คู่กับกิ่งนี้ เห็นไหมคะ กิ่งนี้คู่กับกิ่งนี้ เพราะว่าเราข้ามเมนกันออกมา เพื่อความแข็งแรงนั่นเอง และอย่างที่บอกก็คือเราก็ต้อง ไม่ทับรอยเดิมด้วยนะ ไม่ไขว้รอยเดิม กิ่งนี้มันมีขนาดเล็กกว่ากิ่งนี้นะคะ แต่ก็ยังใช้เบอร์2อยู่แหละ เพราะเข็มมีความแข็ง ลองดูแล้วมัน ดูลายนะคะ เราไม่ เอา 1.5 เอานี้ 1.5 เข้าไปตรงนี้ เพราะว่ามีขนาดเล็กกว่า และก็ไม่ทับลายนะ ล้อลายเข้าไป แบบนี้ แล้วอันนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้ เห็นคู่เขาไหมคะ เห็นคู่เขาไหมเอ่ย อย่างนี้ก็เป็นคู่หนึ่งนะคะ ไขว้ออกมา แล้วก็ข้ามคู่นะคะ ถัดมากิ่งนี้ แล้วทีนี้จะใคร กิ่งนี้จะคู่ใครในเมื่อเขาไม่มีคู่แล้ว เขาไม่มีคู่ข้ามแบบนี้แล้ว คู่ใครคะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ สองกิ่งนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ใช้ 1.5 ใช้ 1.5 เข้า เวลาพี่แก้วเข้า พี่แก้วจะเข้าออกมาจากข้างล่างนะคะ สังเกตดูเวลาเราเข้าลวด ทุกครั้งเราจะเข้ามาจากข้างล่าง เพราะมันจะได้มีแรงในการยก คือถ้าเกิดคุณขึ้นจากข้างบนเนี่ย มันไม่มีแรงยกนะจ๊ะ นี้นะคะ ทำไมกิ่งนี้เราไม่เข้าข้าม เพราะว่า 1 ไม่มีคู่ 2 ก็คือเขามีตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว นั่นเอง ตำแหน่งที่นี้หมายถึงว่าเขายกในตำแหน่งที่เข้าได้แล้วนะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ หากิ่งที่มันเป็น V แล้วเข้าคู่กัน เข้ามาจากข้างล่างนะคะ แล้วเพราะว่าเราจะต้องใช้อาศัยกิ่งยก เสร็จแล้วพอจำไว้ว่าขึ้น 45 องศาแบบนี้นะคะ เขาจะได้มีแรงนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ วันนี้เข้ามาแล้ว 2 กิ่ง ก็คือกิ่ง 1 นะคะ แล้วก็กิ่ง 2 ก็เหลือข้างบนนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวทำให้เสร็จค่ะ เรายังอยู่กันที่การเข้าลวดกิ่ง 4 อยู่นะคะ กิ่ง 3 กับกิ่ง 4 เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยว EP นี้เป็น EP 2 ก็จริงๆถ่ายมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ดีสักที เข้าจนหมดต้นแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ลวดเบอร์ 2 นะคะ เอามาย้ำกันอีกนิดนึง อันดับแรกเราหาตัว V ก่อน ตัว V ก่อนนะคะ เมื่อกี้เราข้ามตัว V มาแล้วนะคะ หา V ให้เจอ แล้วก็จับเข้านะคะ เรายังอยู่กันที่ลวดเบอร์ 2 นะคะ เพราะว่ากิ่งเขามีขนาดใหญ่เนาะ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องใช้เบอร์ 2 แหละ อย่างนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เราไม่ หลักการอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเป็นลวดที่2 บางทีคนบางคนงงนะคะว่า อันนี้ก็มีลวดแล้วมีลวดแล้วทำไง อย่าทับกันนะคะ เราไม่ไขว้แบบนี้ผิด อย่างนี้ผิดนะคะ ต้องเท่าแบบนี้ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาแก้ลวดขึ้นมามันจะลำบากนะคะ ให้มันเข้าไปในลายเดียวกันนั่นเองนะคะ เราไม่ข้ามเขา แบบนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรเอ่ย45 องศานะคะ เวลาเราเข้าลวดเป็น 45 องศาแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ 90 นะ 45 องศาเพื่อแรงในการดึง นะคะ ตัด อย่างนี้นะคะ 45 องศา นะคะ 45 องศาแบบนี้ นี่ตัวนี้กับตัวนี้เขาเข้าคู่กันแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะต่อมา คือตัวนี้นะคะ ถ้าเจอแผลที่แผลเก่า อย่าไปทับรอยเดิมนะคะ เพราะมันจะทำให้เขาบาดลึกคอดเข้าไปใหญ่นะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เขาจะดันปูดขึ้นมาเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการทำบอนไซเลย ทำให้ไม้เก่าแก่เลยนะคะ แผลของบอนไซนี่แหละ แผลอมลวดนี่แหละสวยนะคะ มันจะเป็น texture <laughs> เขาเรียกว่า texture นะคะ ไม่ได้มีแต่อาหารเด้อ บอนไซแล้วก็มี texture นะคะ ที่เก่าแก่นั่นเอง จะได้เป็นการสร้างอายุของไม้นะจ๊ะ อันนี้ก็เห็นชัดๆแล้วเนาะ นี่ก็เป็น V นะคะ จำไว้ว่าจับ V จับ V อ่ะ ทีนี้กิ่งนี้คู่กับใคร เราต้องหาคู่นะคะ กิ่งนี้คู่กับใคร กิ่งนี้น่าจะคู่กับกิ่งนี้ เพราะว่ามันต้องข้ามฝั่งกันนึกออกไหม เวลาทำ V เราต้อง V ข้ามฝั่ง ทีนี้เบอร์2ใช้ไม่ได้ละ เพราะว่ากิ่งนี้มันเล็ก ต้องใช้เบอร์1ค่ะ ใช้ 1.5 นะคะ สอดขึ้นมา 1.5 สอดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไม่ทับ ไม่ไขว้ ลวดเดิมนะจ๊ะ ไม่ไขว้ลวดเดิมเราเดินตามลวดเดิม ลวดเส้นเดิมก็คือลวดที่เราเข้าไว้แล้ว แบบนี้นะเห็นไหม เข้าไปแล้ว แล้วก็ เข้าค่ะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ทิ้ง ลวดนี้เขามาทางนี้ใช่ไหม ก็สะบัดเข้ามาค่ะ ตามลายเดิม จำไว้ว่าตามรอยเดิมเสมอ ค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับลวด3ลวด3ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้นะจ๊ะ ป๊อกแป๊กอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลากิน นะคะ ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ ต้นนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเข็มเป็นทรงต้นนะคะ ก็เป็นทรงต้นที่ อยู่กันมานานและ5 ขวบแล้วจำได้ว่าตอนนี้เอามาจากวัดมหาธาตุนะคะ <laughs> งานคือปกติเวลาพี่แก้ว มีเขาเรียกอะไรนะ มีไม้เข้ารังเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะรับมาจากตรงนี้แหละค่ะ ก็ไปงานประกวดนะคะ ก็จะมีงาน เวลาเรามีงานประกวดเนี่ย เราก็จะมีไม้มาขาย มีตอมาขายและนะคะ และวันนั้นก็คืองานวัดมหาธาตุ เราเป็นงานประจำปีของคนบอนไซของเรานะคะ ก็จะมีตอเข็มมาขาย มีหินมาขาย ส่วนมากพี่แก้วก็จะได้ของพวกนั้นมาจากงานนั้นแหละ งานวัดมหาธาตุเนี่ยปกติก็วันมาฆบูชานะคะ ก็ช่วงเดือนกุมภามีนาอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะ งานประกวดทุกอย่างงดไปหมดเลย มีน้องๆถามนะคะว่า เราไปหาซื้อไม้ที่ไหนหาตอที่ไหนนะคะ ปกติก็สนามหลวง2นะคะจตุจักรนะคะ แล้วก็งานประกวดนี่แหละ แต่ก็อย่างที่บอกทุกอย่างมันโดนยกเลิกไปหมดนะคะ ก็ โควิดซาก็ค่อยเจอกันเนาะนะคะแล้วช่วงนี้ก็เก็บไม้เก่าๆเอามาทำไปก่อน คิดถึงงานประกวดแล้วก็คิดถึงต้นไม้นะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่เรายังมี โลกออนไลน์ที่เราได้เจอกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ก็มาเข้าลวดกัน อันนี้เป็นไม้ทรงต้นนะคะ แล้วอย่างไม้ทรงอื่นก็หลักการเข้าลวดก็ไม่ต่างกันนะจ๊ะ ก็เอาปรับเอาไปใช้ด้วยกัน ก็มีคอมเมนต์หรือมีคำถาม หรืออยากให้พี่แก้วทำอะไรก็ฝากไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็พี่แก้วทำได้เดี๋ยวพี่แก้วทำให้ดู แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เดี๋ยวไปหาผู้รู้มาแนะนำให้เนาะแล้ววันนี้พี่แก้วกับต๊อกแต๊กก็ลากันไปก่อน เพราะต๊อกแต๊กหิวข้าวแล้ว อันนี้ลูกคนใหม่ อันนี้ลูกคนใหม่ หิวกินกันตลอดเวลานะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ